มากที่สุดนะครับผมเพลงมาครับ
ครับผม
จดหมายผิดซอง จดหมายฉบับสุดท้าย เสียงแคนจากแมนชั่น น้ำตาอีสานข่อยเป็นคนอีสานแหม ร้อง5เพลงพร้อมกันได้ไหม ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวครับไม่ไหว
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้
ร้องรวมทีเดียว
ตัดอะไรก่อนเจอาตัดอะไรออกก่อน
จดหมายผิดซองครับ
จดหมายผิดซองตัดก่อนเลยนะ
ครับ
ตัดค่อยเป็นคนอีสานครับ
ตัดค่อยเป็นคนอีสานออกตัดอะไรอีกตัดอะไรอีก
ตัดพิธีกรออก
กตัญญูรู้คุณ เด็กคนนี้จะมีแต่ความเจริญ ชีวิตพวกเขาสองคนจะมีแต่ความสุข ผู้คนจะสรรเสริญพวกคุณ นี่ฟัง JR ดีกว่า JR จะตัดอะไรออกอีกครับ
ก็คงต้องตัดพิธีกรออกครับ
เริ่มอยู่ด้วยกันแล้ว ตอนนี้หลายสมัยเริ่มเป็นพวกเดียวกับเขาแล้ว
ตอนนี้แนวร่วมคุณหายไปเยอะเลยนะครับคุณเสนาลิง
หมดแล้วผมขอถามพวกคุณพร้อมเพรียงกันครับ
ครับ
ว่าคุณจะตัดอะไรออกครับ
ตัดพิธีกรครับ
ทุกคนด้วย
โอเคเพลงไหนเพลงไหนครับ
ครับรอบนี้ถือว่าพี่ขออะไรกันเนาะเนื่องจากเคยเห็นน้องไรอันเนี่ย ร้องเพลงเพลงนี้แล้วครับเลยขอเป็นผลงานเพลงเสียงแคนจากแมนชั่นครับ
เสียงแคนจากแม่นสันโอเคพร้อมสดสวย